สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินติดลำธารน้ำตกมานำเสนอนะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 6 ไร่ครึ่งค่ะ ขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเองนะคะตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ เมื่อกี้เราไปชมลำธารกันแล้วใช่ไหมคะ ด้านข้างของที่ดินของเรานะคะ ติดลำธารนะคะ ยาว 90 เมตรนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ กว้าง 160 เมตร ด้านหลังวิวภูเขาค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ นี่เลย ข้างหน้าก็เขานะคะ ด้านข้างก็เขา ด้านหลังก็เขานะคะ ที่ดินของเราติดวิวภูเขาเลยค่ะ อยู่ใกล้ในแหล่งธุรกิจนะคะ ที่ทำจุดกางเต็นท์จุดร้านอาหารร้านกาแฟอะไรนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ แปลงนี้สามารถต่อยอดทำลานกางเต็นท์ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ดินข้างๆเขากำลังลงทำ ที่พักอยู่นะคะ ถ้าเกิดได้แปลงนี้ไปนะคะ ยังไงก็ทำธุรกิจต่อยอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ตรงนี้ด้านหลังแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้ากันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่กลางแปลงนะคะ ซึ่งที่ดินจำนวน 6 ไร่ครึ่งนี้ตรงนี้ของเราปลูกมะม่วงไว้ประมาณ100 กว่าต้น หรือประมาณ 3 ไร่กว่าๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะแถบนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะคะพอมาแถบติดลำธารตรงนี้จะเป็นที่เปล่านะคะ วิวลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ วิวเขาเลยค่ะเห็นไหมคะวิวเขาแทบจะล้อมรอบไว้เลยค่ะ อยู่ในใกล้โซนธุรกิจนะคะ สามารถต่อยอดทำธุรกิจได้นะคะ แปลงนี้ที่ดินจำนวน 6 ไร่ครึ่งค่ะ ขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเองค่ะตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ อันนี้เราแพนให้ชมรอบๆในแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปออกที่ถนนลาดยางนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงถนนลาดยางนะคะ ของเรานะคะ ตรงขอบหัวสะพานตรงนู้นนะคะ ยาวมาถึงนู่นเลยนะคะ <coughs> ประมาณ 160 เมตรนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ากว้างยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอบไฟเสาที่3ตรงนู้นเลยนะคะ ติดถนนลาดยางไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะคะ แปลงนี้นะคะ นี่เลยค่ะนี่ด้านหน้า ติดถนนลาดยาง 160 เมตรค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ดินวิวสวย ภูเขาล้อมไว้เลยค่ะ ที่ดินจำนวน 6 ไร่ครึ่งนะคะ ขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทค่ะ ที่ดินติดลำธารตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ สนใจหาติดต่อหาปูได้นะคะ 092-491-4374 ค่ะ แอดไลน์หาปูได้ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ